มิงมิงมาแล้วจ้า
เร็วๆ ว้าว
เฮ้ยเด็กๆวันนี้ป๊าจะพาไปดูน้องหมาไงพี่หมิงไปดูซิว่าน้องหมายังอยู่หรือเปล่า
โอเค
ตอนนี้ยังไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใช่
ไป ไปดูกัน
ตอนนั้นว่ามันจ้องลูกด้วย
ใช่ไหมมาตามมาดูกันเลยจะพาไปดูน้องหมา
เหมือนเหมือนมันทำอะไรไว้สักอย่างนึง
น้องหมาเขายังอยู่ไหมอ่ะ
พี่หมิง ไม่อยู่น้องหมาไปไหนไม่รู้
ดูว่ามันมันจะแอบหนีไปแล้ว
น่าจะใช่นะออนิว อุ้ย
อ๋อ
เด็กๆป้าเหมือนได้ยินเสียงนกเลยอ่ะ
แต่นั่นนิวก็เหมือนกันนะ
อุ้ยค่อยๆหันไปลูก
หนูก็เหมือนกัน
ค่อยๆหันไป อุ้ย นั่นมันนกยักษ์นี่นะ
วิ่งหนีแล้ว
เด็กๆวิ่งหนีแล้วไป ทางนี้ไปทางนี้ ทางนี้
ลบ
ไป เฮ้ยอุ้ยพี่หมิงเกือบแล้วพี่หมิงไปเร็วเร็วเร็ว ตามพี่หมิงไป
มันจะตามคนที่อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเด็กๆหลบดีๆนะเหมือน ตอนเนี้ย มันบินอยู่อ่ะตรงนู้นอ่ะ เห็นไหมอ่ะ
แล้วนิวเห็น
ใช่ไหมอุ้ยตัวใหญ่
ใช่
ตั้งหลายตัวเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้เห็นตัวเดียวตอนนี้ออกมาเยอะมากเลย
เหรอ
ออกมาหลายตัวมากเลยอ่ะ
แม่โอก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
อุ้ย แย่แล้วแม่โอ๋ ตายแล้วแม่โอ๋
ตอนนี้นะโอยังไม่รู้ตัวเลยนะ
ใช่แม่โอ๋ระวังแม่โอ๋วิ่งแล้วนกยักษ์ หลบเร็วเร็ว
รีบวิ่งมาแอบเร็ว
เร็วอุ้ยแม่โอ๋หลบทันไหมเนี่ยตายแล้ว
ต้องไปหาแม่แล้วแหละ
เด็กๆเราไปหาแม่อย่าพึ่งพี่หมิง พี่หมิงไปแล้วออนิว ไป ด่วนเลยเร็วๆ แล้ว แย่แล้วเด็กๆเด็กๆมาหลบใต้ช้างแมมมอสเหรอเนี่ย
ใช่เพราะว่าแมมช้างแมมมอสมันใจดี
เฮ้ยพี่หมิงล่ะ เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเมื่อกี้ลูก
มาแอบตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
ป๊าป๊าหาลูกไม่เจอ
วิ่งมาแล้วก็มาเนี่ย
มามาแอบตั้งแต่นกมาแล้วอ่ะ
อ๋อเฮ้ยเด็กๆเราจะทำยังไงดีถึงจะรอดไปได้เนี่ยเราต้องออกจากตรงนี้นะไม่งั้นน่ะเราตุยแน่เลย
เราเราต้องไปหาที่แอบที่ที่มิชิดกว่านี้
ใช่ไหมพี่หมิง
ใช่
เอายังไงดีลูก
เฮ้ย ใคร
ใคร ใครอะไรอ่ะ
มาเราก็รู้ว่าตามมา
อุ้ยไปเลยเอานิ้ววิ่ง เฮ้ยเด็กๆเด็กๆหลบอยู่ในไผ่นี่ก่อนนะเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปตามแม่โอ๋ก่อน
โอเค
ดูว่าแม่โอ๋เป็นยังไงบ้าง แย่แล้ว เฮ้ยเด็กๆมันมาอีกแล้วหลบเข้าไปก่อนเร็ว อยู่เงียบๆนะ อุ้ยเร็วอุ้ยเกือบนะเกือบไม่รอดแล้วเด็กๆอุ้ยเด็กๆเป็นไงบ้าง
ปลอดภัยดีหรือเปล่า
ปลอดภัยดี
ดีใจแล้วแม่ดีใจว่าเด็กๆปลอดภัยแล้วว่าแม่ก็ปลอดภัยป้าก็ปลอดภัยนะป้า
ใช่เย้
เย้
ในที่สุดเราก็ปลอดภัยแล้วนะ
ภารกิจ ภารกิจหนีนกยักษ์สำเร็จแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เย้
subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง AmingmingTV นะคะบ๊ายบายแล้วอย่าลืมกด
subscribe
ไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บายบายบุยบุย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย